สวัสดีสมาชิก Gu Bonsai ทุกท่านนะครับ ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Gu Bonsai Workshop นะครับ วันนี้เปิดมาด้วย สีเขียวนะครับ ก็คือมอสนั่นเองนะครับ กับบรรยากาศ ฝนตกอีกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้อยู่ในบรรยากาศของช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็จะ พอจะเห็นบ้างนะครับ ถ้าเกิด บ้านใครที่มีมอสอยู่เนี่ย มอสมันก็จะ ขึ้นสวยงามเป็นพิเศษนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะ มา อธิบายนะครับ เกี่ยวกับวิธีการ วางมอสนะครับ บน หน้าดินของบอนไซของทุกท่านนะครับ มาดูกันว่ามันมีวิธีการยังไงหรือมีเทคนิคอะไรไหมนะครับ ครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเรื่องของมอสเนี่ยผมเองก็ไม่ได้เชี่ยวชาญ นะครับ ว่ามันมีกี่สายพันธุ์มันดูแลยังไงมันขยายพันธุ์ยังไงเพาะพันธุ์ยังไงอันนี้จริงๆก็ มีเพื่อนๆถามกันมาเยอะนะครับแต่ว่าผมเองก็ ไม่ทราบจริงๆนะครับเพราะว่าคือสายเลี้ยงมอสเนี่ยน่าจะมีนะแต่ว่าอย่างคนที่เลี้ยงบอนไซเนี่ยบางทีก็อาจจะมีนะคนที่เลี้ยงมอสแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เลี้ยงครับแล้วก็ทดลองไปแล้วอย่างที่ท่านเคย หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นเนาะผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับทำคอนโดมอสไปก็ ไม่ค่อยสำเร็จนะครับก็คือมันก็งามในช่วงหนึ่งพอถึงเวลาแล้วมันก็ตายไปนะครับ แต่ถ้ามันมาอยู่ในกระถางบอนไซอย่างเงี้ยบางทีแบบอยู่ได้นานมากนะครับบางทีแห้งไปแล้วก็กลับฟื้นขึ้นมาใหม่ก็มีเพราะฉะนั้น ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแล้วก็ยังไม่ได้แบบศึกษาอย่างจริงจังนะครับว่า มอสเนี่ยเขามีวิธีการดูแลยังไงนะครับก็เลย ถ้าสงสัยส่วนไหนตรงเนี้ยผมอาจจะแนะนำไม่ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะมาวางมอสให้ดูนะครับ ก็จะวางใส่ต้นโมกน้ำต้นนี้นะครับที่เคยทำไปก่อนหน้านี้ก็คือมันยังเป็นแค่ วัสดุปลูกเปล่าๆแบบนี้นะครับยังไม่ได้มีมอสนะครับ จริงๆข้อดีของการมีมอสเนี่ยก็คือ หนึ่งแหละมันสวยนะครับแล้วก็2เนี่ยมันจะช่วยรักษาความชื้นในดินเอาไว้นะครับ ทำให้บางทีถ้าแดดแรงๆหรือว่าถ้าเราไม่ได้รดน้ำเนี่ย ต้นที่มันมีมอสอยู่เนี่ยมันก็ยังพอจะช่วยประคับประคองไปได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครมีมอสนะครับผมแนะนำว่าให้วาง มอสไว้ตรงหน้าดิน ของไม้ท่านนะครับ แต่วางยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มอสที่ผมได้มาวันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือสายพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่า คือพี่คนที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นมอสสับปะรดนะครับคือต้องใช้วิธีการส่องเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนกับต้นสับปะรดนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับคือมันขึ้นอยู่ในกระถางไม้ใบนะครับ แล้วมันขึ้นอยู่กับไอตัว กาบมะพร้าวสับนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเรามาวางนะครับเพราะว่าปกติคือผมก็ไปแซะมาจากดินจาก ปูนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองใช้ตัวนี้วางดูนะครับ ทีนี้เวลาวางนะครับ ผมเคยไปเวิร์กช็อปที่ญี่ปุ่นเนาะหลังจาก เขาก็จะสอนวิธีการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีมอสมาให้วางนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจอีกแหละว่ามอสของญี่ปุ่นกับมอสของไทยนี่มันเหมือนกันไหมนะครับแต่มอสเขาเนี่ยดูแบบแข็งแรงสมบูรณ์มากเลยเนาะอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศ วิธีการของเขาก็คือเขาจะ มีการตัดรากนะครับแต่ว่าไอ้มอสตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในดินเนาะมันอยู่ บนกาบมะพร้าวเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะไม่ตัดออกนะครับก็คือ เผื่อของท่านใดเนี่ยที่ได้มาจากดินนะครับ ก็คือสมมุติว่าได้มาเป็นก้อนแบบนี้เนาะเป็นก้อนแบบนี้ก็คือส่วนที่เป็นมอสเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนถูกไหมครับแต่ว่าส่วนข้างล่างเนี่ยมันอาจจะเป็นดินเนาะ เขาก็จะใช้กรรไกรเนี่ยตัดดินออกไปส่วนหนึ่งนะครับก็จะเหลือแค่แผ่นบางๆที่อยู่ข้างบนแล้วค่อยวาง อันนี้คือวิธีของญี่ปุ่นเนาะที่ผมไปเวิร์กช็อปมาเขาก็จะทำแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวรากของมอสเนี่ยมันได้สัมผัสกับดินที่อยู่ตรงหน้าดินของบอนไซของเรานะครับ แต่ถ้าเราไม่ตัดรากเนี่ยบางทีมันจะ ยังเป็นดินเดิมที่มากับตัวมอสเนี่ยบางทีถ้าเรา ไม่ได้รดน้ำดินมันจะแห้งเร็วนะครับแต่ว่าถ้ารากมันสัมผัสกับดินที่มันอยู่ในกระถางเนี้ยดินมันจะถูกอุ้มน้ำไว้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมอสมันจะอยู่ได้นานนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับทีนี้ สมมุติว่าเราตัดรากของมอสออกไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เวลาวางนะครับ ผมอันนี้เทคนิคของผมเองนะครับก็คือจะวางจากด้านในนะครับ วางให้ชิดกับตัวโคนของ บอนไซเลยนะครับก็คือพยายามปรับมุมปรับองศาให้มันเข้า กับซอกของรากให้ดีๆนะครับ อย่าพยายามอย่าให้มันมีช่องว่างนะฮะอย่าให้เกิดช่องว่าง แล้วก็อาจจะใช้ forceps กดนะครับวิธีกดเนี่ยผมจะกดตรงขอบนะครับจะไม่กดตรงกลางแบบนี้นะครับจะกดขอบให้มันลงแบบนี้ คือถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าใครมีพวกหินภูเขาไฟหรือว่ามีอะคาดามะนะผมแนะนำอะคาดามะให้โรยอะคาดามะไว้ข้างหน้าก่อนแล้วมันจะงามมาก อย่างเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเนี่ยไอ้ต้นมะขามนะครับ ที่มอสเขียวๆอันนั้นคือผมโรยอะคาดามะไปก่อนแล้วค่อยวางมอสนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยฮะอะคาดามะจะอยู่ตรงนี้ ก็น่าจะพอได้นะครับ ก็วางแบบนี้นะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นการวางจากด้านในนะครับก็คือพยายามวางให้มันเข้าไปในซอก ของรากนะครับ ให้มันชิดกับรากนะครับ นี้แล้วก็กดด้านข้างลงนะครับขอบตรงนี้ ใช้ forceps กดลงนะครับตรงกลางไม่ต้องกดนะฮะ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะ วางนะครับวิธีวางก็ ผมจะไม่วางเต็มกระถางนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะวางประมาณไหนเนาะ โอเค ครับผมไอการวางมอสเนี่ยนะครับผมเปรียบเทียบ ว่ามันเหมือนกับการวางจิ๊กซอว์นะครับเหมือนเราต่อจิ๊กซอว์นะฮะ เราก็ต้องแบบพลิกหามุมที่มันเข้ามุมพอดีหรือว่าพลิกหามุมที่มันต่อกันแล้วมันแนบสนิทนะครับเหมือนกับเราต่อจิ๊กซอว์ถ้าแบบ ชิ้นไหนที่มัน ต่อกันนะครับมันก็จะ แนบสนิทลงตัวถูกไหมครับภาพมันก็จะถูกต้องเนาะอันนี้ก็เหมือนกันครับมอสก็เหมือนกันเวลาเราวางเราก็ต้องดูเราสามารถพลิกหามุมได้นะครับ ให้มันเข้าไปพอดีนะเนี่ยอย่างอันนี้ก็ เมื่อกี้อย่างนี้ไม่ได้ถูกไหมฮะมันมีช่องว่างอยู่แต่พอพลิกมาตรงนี้เนี่ยมันเข้าแนบกับ ตัวสันรากตรงนี้พอดีอย่างเงี้ย เนี่ยฮะ เราก็กดด้านข้างลงนิดหน่อยแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น อาคาดามะนะครับมันจะ ดินมันจะอุ้มน้ำอยู่แล้วเวลาเรากดลงไปมันจะดูดพอดีนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีหินภูเขาไฟด้วยมีกรวดแม่น้ำด้วยมันก็เลย แข็งๆนิดนึง โอเคครับก็วางเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับคือ เพลินมากนะครับ คือการวางมอสเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ผมชอบมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีหลายมิติมากๆในการที่เรา วางมอสนะครับมันมีทั้งความเขียวนะครับสีเขียวนี่ทำให้เรา มีความสุขนะครับมีความสงบนะครับ แล้วก็มันทำให้เราได้คิดนะครับว่าการวางชิ้นนี้ต่อกับชิ้นนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เนาะ มันก็เลยแบบเพลินนะครับคือถ้าถึงขั้นตอนการวางมอสนี่ผมจะชอบมากๆนะครับก็เลยเมื่อกี้เลยลืมไปเลยว่าต้องถ่ายแล้วก็อธิบายว่าทำไม ถึงวาง แบบไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มหมายความว่าไม่เต็มกระถางนะครับก็คือยังมีพื้นที่ ที่เป็นดินอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเองก็ไม่ค่อยชัวร์นะครับแต่ว่า จากประสบการณ์นะครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมอสเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมในที่ที่มีความชื้น มากๆเนี่ยนะครับมอสจะกระจายตัวเร็วมาก เพราะฉะนั้นการที่เขาไม่วางมอสจนเต็มเนี่ยนั่นหมายความว่า เขาจะปล่อยให้มอสเนี่ย กระจายตัวไปเองแล้วมันจะได้ความรู้สึกที่ เหมือนกับเราเลี้ยงมานานการปลูกต้นไม้มานานๆเนี่ยมอสมันจะกระจายเต็มเอง นะครับแต่ว่าถ้าเราใส่จนเต็มปุ๊บเนี่ยมอสมันกระจายไปไม่ได้แล้วเนี่ย มันจะทำให้มอสอาจจะตายได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าโอเคมันน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เวลาวางมอสที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่วางเต็มนะครับแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยมันก็จะกระจายตัวเอง นะครับอย่างที่2อันนี้ผมคิดเองนะครับคิดว่า มันจะดูอึดอัดเกินไปถ้าวางมอสจนเต็มคือถ้าเป็นต้นไม้ตามธรรมชาติจริงๆเนี่ย ถ้าเรามองไป ตามต้นไม้ที่อยู่ตามน้ำตกเนี่ยมันจะมีมอสที่เกาะอยู่ตามก้อนหิน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นมอสที่แบบ เรียงเป็นพืดเดียวเต็มพื้นที่ถูกไหมครับมันก็จะมีก้อนหินที่เล็กก้อนหินที่ใหญ่มีบางก้อนก็มีมอสเกาะบางก้อนก็ไม่มีมอสเกาะนะครับนั่นคือเขาเรียกว่าอะไรอะความลุ่มลึกนะครับของคนญี่ปุ่นน่ะที่เขามองธรรมชาติเขาไม่ได้มองแค่มิติความงามอย่างเดียวเขามองถึงความจริงตามธรรมชาติด้วยเพราะฉะนั้นการวางมอส ที่เว้นจังหวะไว้เนี่ยมันคือความเป็นธรรมชาติ นะครับก็ สรุปไว้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครวางมอสเนี่ยผมก็อยากให้ลองพิจารณาตรงนี้ดูด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยสวยงามนะครับก็ ยังไงวันนี้อาจจะไม่ได้ทำต้นไม้นะครับแต่ว่ามาบอกเทคนิควิธีการวางมอสและก็ความหมายของมันให้ฟังกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ